เปลี่ยนความกลัวให้เป็นเงิน หลายๆคนนะคะ กลัวการออกกล้อง กลัวการทำออนไลน์มาก ทั้งๆที่รู้ว่ามันมีประโยชน์ มันสามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ยเติบโตแล้วก็สามารถหาเงินได้ วันนี้ค่ะจูนเอาความคิดดีๆเกี่ยวกับการเปลี่ยนความกลัวออกกล้องนะคะ มาให้ทุกคนได้รู้ว่าการเปลี่ยนการออกกล้องเป็นเงินเนี่ยมันสามารถทำได้ยังไงบ้าง หากเรากลัวการนำเสนอตัวเองหน้ากล้องออกมาบนออนไลน์นะคะ เราจะพลาดเม็ดเงินอันมหาศาลที่เราควรจะต้องได้ไปตลอดชีวิต ให้คิดเล่นๆตอนนี้นะคะ ถ้าคุณสามารถทำเงินได้หลักหมื่นต่อเดือน คุณจะพลาดเงินหลักแสนต่อปี แล้วคิดดูสิว่า 10 ปี คุณพลาดเงินหลักล้านไปเลยทีเดียว วันนี้ค่ะ เรามาเปลี่ยนความกลัวให้เป็นการเรียนรู้ซะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ ถ้ามันยังไม่ work ถ้ามันยังดีไม่พอ เราต้องเปลี่ยนเป็นการเรียนรู้ค่ะ เราจะได้รู้ว่าจุดผิดพลาดในวันนี้มันคืออะไร และเราไปทบทวนเพื่อแก้ไขใหม่ค่ะ ไม่มีใครนะคะทำอะไรสำเร็จได้ในวันเดียวในครั้งเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เปลี่ยนความกลัวเป็นการเรียนรู้ซะ และข้อ 2 ค่ะ ให้เปลี่ยนความกลัวเป็นการทดลองค่ะ ให้เรารู้สึกเลยว่ากำลังลองทำอะไรใหม่ๆ เพื่อตัวเองอยู่ วันนี้ work วันนี้ไม่ work วันนั้นเป็นอย่างนั้น วันนั้นเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราเอาสิ่งที่เราได้ทำเนี่ยถือว่าเป็นการทดลองค่ะ อันไหนที่ว่าดีเราก็ทำต่อไปนะคะ อันไหนที่มันไม่ work ก็แค่ลืมมันไปซะ และจงเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นเงินค่ะ คุณรู้ไหมว่าคนที่ทำเงินจากสิ่งที่กลัวเนี่ยล้วนจะต้องก้าวข้ามความกลัวของตัวเองมาเยอะมาก กว่าเขาจะร่ำรวย กว่าเขาจะประสบความสำเร็จ และการทำเงินจากออนไลน์เนี่ยค่ะ มันจะเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่ทุกคนก็กลัวอยู่ในใจลึกๆ ว่าจะทำสำเร็จไหม จะเป็นที่ยอมรับไหม หรือจะโดนใครว่าไหมนะคะ แต่จริงๆทั้งหมดเนี้ยมันเป็นเพียงความคิดลบๆในใจของเราค่ะ การก้าวข้ามความกลัวได้นะคะ แล้วเปลี่ยนความกลัวนั้นเป็นเงิน มันทำได้ไม่ยากค่ะ เพียงแค่คุณนะคะ เลิกคิดลบกับตัวเอง และเลิกหวาดระแวงว่าใครจะคิดกับเรายังไงค่ะ เลิกกลัวใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้เราหันมาทำเงินบนออนไลน์ดีกว่าค่ะ เพื่อให้เราจะได้ไม่พลาดการทำเงินจากความกลัวบนออนไลน์ค่ะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์จูนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ June Nanapas สวัสดีค่ะ